โอ้ตอนนี้พี่ฟิล์มมาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Fuji Channel นะคะ
วันนี้มาแล้วเหรอครับวันนี้
วันนี้ก็มาแล้วค่ะ
วันพุธครับตอนนี้พี่ฟิล์มเล่นกับน้องหมาอยู่ครับ น้องธงเพชรนะครับ สวัสดี FC เป็นไหมนี่ ฮะเพชรสวัสดี FC เป็นไหม เนี่ย <laughs> มาดูความน่ารักของ น้องธงเพชรนะครับ แพนด้าอยู่ไหนล่ะแพนด้า แพนด้ามาซีนินของมาแทนครับ
สีนิน
ฟิล์มจับเพชรไว้หน่อย
หนักจัง
ทีนี้นี่โตแรงแล้วครับนี่ดูครับตัวใหญ่กว่าธงเพชรแพนด้าแล้ว
จะไม่ได้แล้ว
ตัวใหญ่มากเลยครับ เนี่ยเลียอีกเลียอีก สีนิน <laughs> ธงเพชรก็เดินต้อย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 ครับ เป็นไงครับเรียนสนุกไหมครับ
ก็ สนุกค่ะ แล้วก็งานเยอะมากๆเลยม.5
ม.5 แล้ว
งานเยอะกว่าม.4 เยอะ
งานเยอะครับ เรียนแต่ละวันกี่วิชาครับกี่คาบครับ
6 คาบค่ะ
6 คาบเองนะ ที่นั้น8 คาบนู่น
ใช่ไหม 3 4 5 6 7 8 8เหมือนกันแหละ
พี่ฟิล์มว่า6ผมก็ยังงงอยู่ว่าใช่เหรอ
จ้า
ตอนนี้คุณพ่ออาบน้ำให้สุพรรษาด้วยครับ เรียกน้องเลยเรียกน้องเลย นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย วิ่งมาสุดกำลังเลยครับ เนี่ยดีใจแล้วดีใจ ดีใจไหม ดีใจไหม <laughs> ดูครับ อ้วนอ้วนมากเลยครับ สุพรรษานี่ ไปวิ่งเล่นกันหน่อยไหมครับพี่ฟิล์ม
มาแล้ว
ไปไป ไปละไปละ ไปเลย พ่อบอกให้ไปเช็ดตัวก่อนอาบน้ำเช็ดตัวก่อนเร็ว ฟิล์มพาไปเช็ดตัวก่อนเร็ว พาสุพรรษาไปเช็ดตัวก่อน พ่อพามาครับ
สวัสดีครับเช็ดตัวให้น้องก่อนนะครับ เด็กน้อยอาบน้ำเสร็จต้องเช็ดตัว ทาแป้ง
เบบี้ครับเบบี้
เอาอยู่เฉย เอา เช็ดตัวก่อนให้ ตัวแห้งก่อน
อาบน้ำก็เช็ดตัวครับ วันว่างๆครับวันว่างๆ
มาเปลือหมดเลยครับ สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับ
ซื้อรถเล่นนะเนาะ ไปหาคลิปครับ
รถคู่ใจครับ
นี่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  ไม่ใช่ปล่อยดิ เย้ ไหนกูเย้ เอา โอ้ เอาเย้เช็ดตัวให้ไหม ไปให้ดู ตัว เช็ดตัวเด็กน้อยก่อน
เช็ดตัวให้ก่อนสายเช็ดตัวก่อน
น่ารัก ตัวเช็ดตัว
เช็ดตัวไปด้วยเอาแขนกอดพี่ฟิล์มไปด้วยครับ
อย่าเพื่อน
มันจะเปื้อน
กอด
อ้อนครับอ้อน สุพรรษาอ้อนพี่ฟิล์ม
นั่ง เล่น
<laughs> เรียบร้อยไม่ทันแล้ว
ธรรมชาติเล่นอาบน้ำใหม่เล่นดินเลย เล่นไปเล่นไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
อาบน้ำมาใหม่เล่นดินครับเพราะว่าสดชื่นครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อขอตัวก่อนแล้วน้ำเปิดน้ำให้พลายงามกินก่อนพ่อใหญ่
ครับผม
บ๊ายบาย let's go
<laughs> ไปฟิล์ม เทสโก้โลตัส มาครับตอนนี้ <laughs> ไป นี้จะพาสุพรรษาไปไหนครับวันนี้
ก็หาที่เล่นให้ตัวแห้งค่ะ
เฮ้ย
เพราะมันดึกแล้ว
ครบทีมแล้ว ครบทีมแล้วครับ แพนด้าก็มาแล้ว ครบทีมครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมา สัมภาษณ์พี่ฟิล์มหน่อยนะครับว่า ไปเรียนเป็นอะไรยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ก็สนุกค่ะ
จะกลับบ้านตอนไหนครับผม
ก็ กินข้าวเสร็จพ่อคุณพ่อก็จะไปส่งที่บ้าน
ประมาณเย็นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ก่อนกลับบ้านนะครับก็ พี่ฟิล์มก็มาเล่นกับสุพรรษาก่อน ก็ที่เราได้ถ่ายเย็นนะครับก็เพราะว่าไปซื้อกับข้าวนะครับ
ใครไปซื้อ
ผมกับพี่ปาล์ม มาแล้ว นี่เราก็มาเดินออกกำลังกายกันนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นครับผม ทำไมมันกล้องเบลอจังเลย นี่ครับ สุพรรษาก็เดินมาตามหลังครับ น่ารักมาก นี่เราก็มาเดินออกกำลังกายครับช่วงเย็นครับ สองพี่น้องครับเฮ้ยสามพี่น้อง
ด้า
สุพรรษาก็เดินน่ารักมาก เดินไปด้วยกินไปด้วยครับน่ารักมากเลย นี่เป็น นานๆทีนะครับที่ลุงเพชรจะวิ่งตามเรานี่นะครับ ปกติไม่เคยออกจากบ้านเลยอยู่แต่ในบ้าน
เพชรมันเดินช้า
เดินช้ามากเพราะว่าตัวอ้วนไง ภาษาก็กินอย่างเดียวเลย มาแล้ว หมูอ้วน กินอะไรนั่น อ๋อกินสับปะรด กินแล้วก็ขาย พี่จะให้ไปกินแถวเสาไฟฟิล์ม
มาเร็วจ้า
ก็กลัวเป็นอันตรายนะครับ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม โอ้อันนี้เย็นมากแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
สา สาสา
6:30นะครับ บรรยากาศเย็นมากครับ เนี่ย ช่วงนี้บรรยากาศกำลังสวยครับ ไปไปไปหาพี่ฟิล์มไป สวยมากเลยครับสุพรรษา บรรยากาศก็สวยครับ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม เนี่ยลองหาเพื่อนแล้วสุพรรษา คิดถึงครับ ออกจากกันไม่ค่อยได้ครับผม เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องกัน เขาก็จะติดกันนะครับ ก็เหมือนกับเรานะครับ เหมือนกับคนปกตินะครับ เวลา คนอยู่บ้านอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกันก็ รักกันนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้อง ไปไหนก็จะคิดถึงอะไรประมาณนี้ครับผม ช้างก็เหมือนกันนะครับ <laughs> แพนด้า ดู แลบลิ้นอีก <laughs> พี่ฟิล์มรักสัตว์นะครับ <laughs> ดูครับผิวดำเลี่ยมเลยครับ นะ สุพรรณษาห่วงนะ <laughs> พี่ฟิล์มจูเล่นครับ อ้อนครับอ้อน <laughs> อ้อนพี่ฟิล์ม นี่ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ช้างกับคนครับรักกันครับ เฮ้ย นั่งลงเฉยเลย เฮ้ย นั่งลงเฉยเลย จุ๊บ จุ๊บ นั่งแช่ไว้สานั่งแช่ไว้น่ารักมาก โอเคผมช่วงนี้ก็เย็นแล้วครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากนะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟูจิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย